อ๋อ
<laughs> กูดิกูสิเซนทิวดีเอ็น
Why ไม่
กูดิ
ไม่ <laughs> มี ตาบอดนะมึงอ่ะยังไงอ่ะ <laughs> อ้าวกลับ หรือไงน้อง
พี่ออกไปไกลๆจากนี้หน่อยได้ไหมผมดึงเพื่อนไม่ได้
เยอะ
เอาดึงได้แล้วพี่ ดึงได้แล้วดึงได้แล้วดึงได้แล้ว
ครับ
ผมพยายามแทบตายพี่มันบอด
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องโอ้ย ตาบอดในเวนนั่นแหละ
ไงล่ะไงล่ะ
เฮ้ยเชิด โอ้ยโอ้โห พักก่อนนะเนี่ย
ฮะใช่ปะใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ผมก็พับก่อนพี่ผมก็พับก่อน
โอ้โห
กูโดนได้ไงวะ
พับกบ พบกับ
หิว
ไปแล้วดิสัตว์
เลยเพื่อนคันนะ
ไปแล้วเดี๋ยวกัน
ไม่หิวเหรอ
กูแตกเฮ้ยไปโดน ป้าน้อง เฮียแล้ว โอ้ย ตัวมันก็เตี้ยอ่ะหิวแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้ย
ไอ้ทำไมกูวะ โดนกูได้ยังไงก่อนมันโดนได้ยังไงวะมันโดนกูได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะไอเตี้ย ไอเตี้ยมาแล้ว เฮ้ย ไอเตี้ยใจเย็นไอเตี้ย
โอ้โอ้แล้วนี่มันจะโดนกูได้ยังไงวะเนี่ย พี่มันเห็นกูพี่มันเห็นกู
อ๋อ ไม่นะ
ไปแล้วเจอกัน
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหอุ้มเลยเหรอ เอา ปั่นก่อนแล้วกันจังหวะนี้
ไม่เสร็จนะเนี่ย ไม่เสร็จนะเนี่ย เพื่อนมันออกทำไมวะ ความเป็นไปได้ยังมีอยู่เลย
พับแม่งเลยสัตว์ มาดิ ก็มาดิฮุกฮุก เฮ้ยโอ้โห เกลียดว่ะ เย้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
แขวนหมดพี่แขวนหมดแขวนหมดแขวนหมด
เฮ้ยเฮ้ยน้อง
แขวนหมดพี่แขวนหมดแขวนหมดวิ่งไม่มีเสียงไม่มีรอยเท้าพี่
ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นน้อง ตุ้งนิ่ง ตุ้งนิ่ง เฮ้ยใจเย็นโอ้โห โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย ยู โอ้โห